ไปลุยเลยแล้วกันเดี๋ยวค่อยเรียนรู้ พ่อโมสอนเล่นข้ามไม่สอนอะไม่ต้องสอน เล่นไปแล้ว <laughs> เล่นไปแล้วไม่ต้องสอน พร้อมด้วย ใช่ไม่ต้องสอน น้องมีแมวด้วย
ลูซิเฟอร์1
แมวน่ารักอ่ะ
__ ส่งบิตให้ 1ผีอล่องหนแต่น้อนจะมองเห็น
อ้าว <laughs> คิดว่าล่องหนได้ เติมเหรอต้องเติมด้วยใช่ไหม เอาที่เสียตังค์อยู่ เติมตังค์กัน ไม่ต้องกด E ค้างใช่ปะ มองนี่ ได้อะไรอ่ะ สายสิญจน์ สายสิญจน์สิญจน์กลัวว่ะ เอา เฮ้ยนี่ ต้องการธูปเพื่อทำพิธีเหรอ ธูป หาธูปได้จากไหนวะนะ ต้องเป็นกล่องทองเหรอใช่ปะ หากล่องทอง
0 Middle TN 0 ส่งบิตให้1หากล่องทองเอาของทำพิธี
เอาไม้แล้วกันนะ นี่เนี่ย ไม่ได้เป็นครูแต่ถือไม้เรียวอ่ะ นี่อะไรอ่ะ ต้องการวิญญาณเพื่อชุบชีวิตอ๋อ นี่ไงกล่องทอง อุ้ย แย่อุ้ยเสียงอะไร ตกใจหมดเลย ห้ามลงน้ำเหรอ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เพื่อนสู้อยู่อุ้ย เอื้อเอื้อเอื้อไปเร็วไปเร็วไปเร็ว ไปเร็วจ้า อุ้ย เฮ้ย ปึ๊บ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 อุ้ย
ลูซิเฟอร์1__ ส่งบิตให้1อย่าอยู่ในน้ำมันเดินช้าผีจะฆ่าเราง่าย
ตาย
ยมพาธนาปกาสจะสเพทวะปิศาจยวะอารวะกา ทายโยปิยะ คันธรปัตตังสวาสพยคาปลายันติสัพพสังวชราวุธังเวสวรรณสังฆทาวุธังอลวกสาทุสังวุธังยามาทัสสนายาวุธังเมทิสวาสพยคาปลายันตินโมพุทธยมภาธนาปกาสจะสเพตวาปิศาจยวะ
ลูซิเฟอร์ 1 ขีดล่างขีดล่างส่งบิตให้ 1 อย่าเอาน้อนไปสู้กับผีเพราะน้อนบางมาก
นอนบางมากใช่ไหม
อารวะคาโยปิยะคันธรปัตตังทิสวาสพยคาปลายันติสัพพสังวชราวุธังเวสวรรณสังฆทาวุธังอารวกสาทุสังวุธังยามาทัสสนายาวุธังเมทิสวาสพยคาปลายันตินโมพุทธยมภาธนาปกาสจะสเพตวาปิศาจยวะ
คือแต่ละตัวละครก็มีตำแหน่งของตัวเองอะไรเงี้ยหรอ แบบเล่นแบบไม่รู้เรื่องอะไรเลย
นโมพุทธยะ
เพื่อนจุ๊บเพื่อน สู้ๆเพื่อน เอาว่ะ
0 มิดเดิล TN 0ส่งบิตให้1เมื่อกี้ผีมันเปิดเกราะ
นั้นแมว โอ้ นั้นแมว
วาปิศาจยวะอารวะคาโยปิยะ
เฮ้ย
ลูซิเฟอร์1ขีดล่างขีดล่างส่งบิตให้1ผู้เล่นใหม่แนะนำไปเจนติมหรือพี่ยาม
อ๋อโอเค
บีทิรันส่งบิตให้1ดีครับพี่นิกเด็กดื้อกลับมาแล้ว
สวัสดีครับ เฮ้ยอะไรอ่ะ เกิดแล้วเหรอ เกิดแล้ว ทำไงอ่ะ คืออะไรอ่ะอันเนี้ย เข็มฉีดยา เฮ้ยอันนี้ธูป เอาไว้ทำพิธี สวดมนต์ เฮ้ยแต่ทำไมเร็วจังอ่ะ ทำไมทำพิธีเร็วมากเลย
ลูซิเฟอร์1 ขีดล่างขีดล่างส่งบิตให้1ตัวที่มีน้อนแมวคือพี่ปิ้ง
ต้อง
skill คือจะถือของได้2ชิ้นแต่ stamina น้อย
โอ้ เฮ้ย เสียง มาแล้วจ้า ไม่อยู่แล้วจ้า
0 มิดเดิล TN 0ส่งบิตให้1หาเข็มฉีดยาจากกล่องแดงพยายามอย่ากดผิดมันเรียกผี
ไม่ใช่ไหมตรง ไม่เห็นหรอก กล่องแดงเหรอ อันนี้อะไรอ่ะ เครื่องดื่มเอามาทำอะไรเครื่องดื่ม กินก่อนแล้วกันไม่รู้เรื่องหรอก เจออะไรกินหมดแหละ กล่องแดงกล่องแดงอันนี้กล่องเปิดก่อนแล้วกัน โอเค Q E อุ๊ยกดผิด อะไรอ่ะ ไอเทม ตะปูเหรอที่มันต้องการเมื่อกี้นี้ใช่ไหม นี่ไงทำพิธีหรอ
ลูซิเฟอร์ 1_ส่งบิตให้1เครื่องดื่มเอาไว้กินตอนปลุกผีมันจะเพิ่มสเตมิน่า
เฮ้ย อุ๊ย 72ไปทิ้ง72ไปทิ้ง เกมแล้วเหรอเนี่ย72เนี่ย เฮ้ย stamina หมด stamina หมด ไปแล้วจ้า
พุทธยะ นโมพุทธยะมะพาธนาปกาสัจจะสเพทวะปิศาจยวะอารวะกาทายโยปิยะ ตังพิสวาสิ
ผิดเกมเมื่อกี้72ผิดเกม เฮ้ยแต่ น่าจะจูกง่ายในเกมนี้
วาปิศาจยวะอารวะกาทายโยปิยะ
ถ้า stamina ไม่หมดอ่ะ มันจะจุกง่ายมากเลย พอหมดปุ๊บทำอะไรไม่ได้เลย แล้วไม่ได้หยิบพวก อะไรที่เอาไว้สู้ผีมาด้วยไง มันไม่ค่อยรู้เรื่อง ต้องเล่นไปสักพัก แล้วไม่รู้ว่าผีมันทำอะไรได้ด้วยอ่ะ เล่นอย่างมันเล่นคนเดียวครับ แล้วงี้เราออกได้เลยใช่ไหมเนี่ย หรือว่าต้องรอเพื่อนเล่นเสร็จ
ลูซิเฟอร์1_ส่งบิตให้1หนีไปโหลดเกมลงเครื่องแปบ
หนีไปโหลดเกมโอเค อันนี้มันออกได้เลยปะ วันนี้ปาไม่เล่นหรอเล่นไปจะ4 ชั่วโมงแล้วนะ GTA น่ะ 4-5 ชั่วโมงแล้ว ออกได้เลยใช่ไหม โอเคงั้นออกเลยแล้ว สนุกดีนะสนุกดีนะ ดูสนุกดี
ลูซิเฟอร์1_ส่งบิตให้1ออกได้เลยครับถ้าตายแล้ว